วันนี้ก็ อี พี ที่สามแล้ว เราจะมาสอนไล่น้ำหนัก เราจะใช้สีสีนี้นะคะโอ้ย สีสี สีสีนี้ โอ้ย เฮ้ย เราก็เริ่มเหมือนครั้งก่อนเลย กระดาษขนาดเท่าเดิม แล้วเราก็ติดกระดาษกาวเรียบร้อย เป็นแบบนี้ จะเริ่มจากสีอ่อนสุดก่อน ก็บีบสีลงไปนะคะ เราจะลงน้ำก่อน เราจะเว้นช่องนี้ไว้หน่อยนึง ไม่โดนน้ำ ถ้าเราลงน้ำไปทั้งหมดเนี่ย สีมันจะฟุ้งไปถึงตรงนั้น เราจะไม่มีน้ำหนักอ่อนสุดที่เป็นสีขาว เริ่มจากอย่างนี้ก่อน แล้วมันก็จะฟุ้งไป มันจะค่อยๆฟุ้งไปเรื่อยๆ เราเลยต้องเว้นพื้นที่สีขาวไว้หน่อยหนึ่ง เพื่อไม่ให้มันฟุ้ง ฟุ้งเกิน เราก็ค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นของสีเข้าไป เข้มข้นแบบข้นจัดๆ ไม่ผสมน้ำเลย โอ้ เสร็จแล้วหนึ่งช่อง อย่างเร็ว สีแดง อืม ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน เหมือนเดิมเราก็ลงน้ำไปก่อนแต่ว่า เว้น เว้นไว้หน่อยนึง ให้เป็นน้ำหนักอ่อนสุด ซับซะหน่อย เยิ้มเกิน เราก็จะลงสีแดงลงไป อุ้ย เลอะไปหน่อยนึง แต่เราซับทัน เกือบ เกือบไม่ทัน ต่อไปก็สีน้ำเงินครับ ทำเหมือนเดิม ลงน้ำไปก่อน ที่ต้องตะแคงดูเพราะว่าจะได้เห็นความฉ่ำของน้ำ ถ้ามันฉ่ำมากมันจะแบบ มันจะวาวๆสะท้อนแสง แต่ถ้ามันแบบหมาดๆหน่อยมันจะดูแบบฝืดๆอ่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยฉ่ำวาว ฉ่ำวาว เหมือนเดิม ลงน้ำหนักอ่อนก่อน เพราะรู้สึกว่าน้ำหนักอ่อนนี้มันน่าจะคุมง่ายกว่าแบบจ้วงเข้มๆไปเลยอะ หรือเปล่า ค่อยๆเพิ่มน้ำหนัก โอ้อันนี้แหละเข้มสุดแล้ว แบบตอนมันยังไม่แห้งเราก็เกลี่ยเกลี่ยช่วยได้ให้มันดู เป็น ก็ไล่น้ำหนักอะ <laughs> ถ้าเป็นสีเข้มมันจะ มันจะดูง่ายกว่าพวกสีแดงหรือว่าสีเหลือง อืม แต่เราจะใช้สีที่เห็นชัด จัดๆเลย เดี๋ยวเราจะใช้ สีดำ อุ๊ย เอาเราจะลงสีเข้มสุดแล้ว หรือสุดท้าย อืม ลง ซะอย่างนี้ซะเลย แล้วก็เพิ่มความเข้ม เพิ่มความเข้มข้นของสี เพิ่มได้อีก ตามปี เสร็จแล้ว รอแห้ง แห้งแล้วค่ะ แห้งเร็วมาก เอามือโบกปุ๊บแห้งเลย เราจะมาแกะกันแล้ว นี่เราจะได้แบบนี้ แบบว่าค่าน้ำหนัก อันนี้แบบว่า น้ำเยอะไปหน่อยมันก็เลยจะฟุ้งขึ้นมาเยอะ ไม่เหมือนอันอื่นที่เราเว้น เว้นพื้นที่แห้งไว้เยอะมันก็จะเห็นสีขาวเยอะ นะคะ และนี่ และนี่ สำหรับ อี พี ถัดไป เราจะสอนทำอะไรนั้น ก็ติดตามดูด้วยนะครับ <laughs>